ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องวัยรุ่นใจใดนะครับ ก็วันนี้เราจะไปกินมะม่วง
นี่น้ำพริก
ฮะ
พริกผง
น้ำพริกงาบางร้านน้ำพริกผงอันนี้ เราจะกินโรตีก่อน
เอาโรตีก่อน
เอาโรตี ใส่แยมบางๆนะจ๊ะ ไม่เอาแยมหนานะ
ครับผม
โอเครู้เรื่อง ตามนี้เลย ใส่ไข่เอ้ยใส่กล้วยหอม มีกล้วยหอมด้วยบ่ มันหอมไหม
ก็หอมเลย
ฮะ หอมหอมเลย
หอม ใส่กล้วยหอมอ่ะ
ต้องหอมเลยใช่ไหม
ลองกินดูไหม
เจ๊ไปไหนจ๊ะ ไปก่อนเดี๋ยวตามไป เฮ้ยใส่กล้วยหอม30ใส่ไข่20นะครับแล้วก็ใส่แยม15 บาท ธรรมดา10 บาท ก็ ใส่กล้วยหอมมันอร่อยไม่กล้ากินว่ะ มึงกินไหม
ไม่แค่นี้แหละ
เรา
หรือว่าจะกินมะม่วงไม่ได้
จะเอาโรตีจิ้มกับน้ำพริก
มันไม่ทั่วนะมันแม่ง
เออเชื่อกูดิ
ได้ เดี๋ยวกูทำให้ดู
อ่ะ แน่
ทำให้ดูครับ
เดี๋ยวทำให้ดูว่ามันเป็นสูตรของวัยรุ่นเจ้าใดเป็นสูตรใช่ไหม อันนี้แผ่นเท่าไหร่15บ่
ครับใส่แยม 15
ใส่เยม 15มีตังไหม
เซ็นไว้ก่อนแล้ว
เซ็น
ประกาศคนละครึ่งไหม
<laughs> รับคนละครึ่งไหม
อะไรครึ่ง
<laughs> คุณอา เยอะ
เดี๋ยวตัดไปตูตอนนั้นก็ได้
ไปนี่
ไปแล้วเดี๋ยวไปที่ต้นมะม่วงก่อนแล้วก็จะเอานี่จิ้มน้ำพริกนะครับเราจะกินก่อนมะม่วง
กินมันพริก มึงกินจริงเหรอ
เออทำให้ดู
<laughs> ทำอะไรบ้าๆกูว่าแล้ว
ก็ประมาณนี้ครับผมเราจะเอาโรตีของอาบังมาจากฮินดูนะครับไม่ใช่อินเดียนะครับ อันนี้เขามาจากฮินดู แล้วก็จะไป จะใส่เสื้อบริษัทด้วยฮอกกี้13
ไปดิ สเดย
ปี
เสื้อบริษัทไปทั่วสิง
เสื้อห้าง อันนี้จะเป็นไส้หวานกับ
ตาเยม
แยมเนาะของผมไม่ชอบกินแยมนะมันเปรี้ยวครับน้องๆ
แหมกีตาว่าเยมเปรี้ยวบ้าหรือเปล่าว่าเยมในเปรี้ยว
เออ
กูไม่เคยเห็นดอก
กูไม่ชอบ
ถุย แยมไม่เปรี้ยว
กูชอบอย่างเดียวเลย
<laughs> อันนั้นกูก็ชอบเหมือนกัน
วะกูนะไม่ได้พูดอะไรเลย
กูรู้กูดูปากมึงก็รู้
นี่ครับผม อาจจะกินมะม่วงไอ้กระดึบนะครับ
เนี่ย กระดึบ เก็บดิ
เดี๋ยวมากินอันนี้ก่อน
มึงมาตรงนี้ มานั่งตรงนี้ก่อน
ช่วงนี้เขากำลังฮิตมะม่วงกำลังออก
อุ้ย
นี่
คุย
นะครับแม่เสียจำครับ อันนี้เย็นเลย
คุยผม
อันนี้ของมึง
ไหน
นี่
ไม่ใช่
เยี่ยมไหม
ใช่เหรอ
เออนี่
เออใช่ นี่ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะเป็นทรงๆก็
มา
ประมาณเนี้ยวัยรุ่นจะได้ก็ใช้ทุกวันเฮ้ยแต่ทำไมของกูมันแปลกๆวะตั้งแต่เป็นไข้มานี่
กูจะรู้ไหมมานะครับผมเรามาเทสกันเลย
เหี้ยแม่ง ร้อนเลย มึงกินจริงเหรอ
เออ ชิมมันนะ
อร่อยไหม
มันก็เหมือน น้ำพริกใส่น้ำตาลเยอะมันก็จะแบบเค็มเค็มหวานเลยแต่ไม่มีเผ็ดเพราะกูใส่พริกมา แต่มันก็อร่อยอยู่นะ
มันนุ่ยไหม
แต่ว่า มันคงจะไม่เหมาะนะครับให้กินทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวกินก่อน มาครับ ก็
เอา
เราไปกินมะม่วงกันดีกว่าเมื่อกี้กินไปแล้วอย่าไอ้นี่หมดแล้ว ไป เราจะไปกินแล้ว
มันก็พอหมดอยู่ เดี๋ยว
โอ้ยทำไมมันลูกใหญ่จังวะ
อ่ะตอนนี้ลูกใหญ่แล้ว
ก็ น้ำจิ้มแล้วก็ผมใส่ข้าวคั่วด้วยนะเพื่อ
ฮะ
ให้มันนัวๆนะ แต่มันไม่มีใครใส่หรอกมีผมนี่แหละใส่
มันบ้า
ไม่รู้คนอื่นเขากินเหมือนผมไหมเนี่ยเก็บจากต้นเลย
พอ นี่นะเชื่อไหมหรอ
ยางมัน ยาง แต่ยางไม่ค่อยเยอะนะลูกเนี้ย เราจะแบบ
กัดหัวดูดมึงดูดดิ กัดกูใครมึงกัดหัวเอา เนี่ย ดูดยางออกมึงเป็นไหม
โอ้
เป็นไร
เปรี้ยว มา จิ้มเข้าไปกัดเลยเราเยอะ
แค่นั้นนะ มึงจิ้มทำไมแค่นั้นวะ ไม่สุด
เอาก่อนมัน
มึงไม่สุดมึงไม่สุดมึงต้องเอาจิ้มเยอะๆมึงเชื่อกู กูว่ามึงกัดหัวก่อนแล้วมึงดูด ดูดไหมมึงดูดเป็นไหม มึงดูดเป็นไหม
น้ำจิ้มน้อยพูดป่ะ มัน
กูว่ามึงเสียเยอะไง นะจ๊ะ
ยำ
เนี่ยโอ้ยผู้สาวอะไรบัว <laughs> มันน้อยไปมึงใส่เยอะดิ มึงกินไม่สุดว่ะ
ลองดูก่อน
นี่มึงเธอไม่มะม่วงกู กว่ามันจะโตมาได้ขนาดนี้มึงดูไหมกูต้องใช้เวลานานแค่ไหน มึงดูมึงมาทิ้งงี้นี่นะ
มึงกิน
ไม่ <laughs> ไอสัตว์มึงเนี่ยมึง
ทำไม
เมื่อกูจะบอกวิธี
อันนี้มันใหญ่ไปมันเปรี้ยวอ่ะ อ๋ออันนี้
เฮ้ยมันใหญ่ไอ้นั่นน่ะ
เอานี่แหละ
เออเอานี่มึงเก็บมาแล้วมึงดูดกัดหัวก่อน กัดหัว
กัดเนี่ยกัดเนี่ย
เออกัดเลยงับเออนั่นแหละ ดูดยางออกดูด
ยางจะปากกูเลยสัตว์
ก็ให้มึงดูดยางออก
มึงบอกให้กูกัด
ก็กัดก่อนแล้วมึงดูดยางเอออย่างนั้นแหละดูดอย่างนั้นแหละทำหน้าด้วย <laughs> กูให้มึงดูดแล้วมึงก็ดูน้ำลายออกมึงใช่เป็นไหม
เอาเนี่ย เอา
เนี่ยดูครับดูมัน
แล้วกูก็คืน
เป็นเหี้ยมันไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยไอ้ตัวเนี้ย
ขมโอ้โหคันคอเลยทีนี้ สูตรมึงเนี่ยเดี๋ยวเราผ่าครึ่งก่อน
เนี่ย นั่ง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  นั่ง นั่งนั่ง
เอาไหม
กูไม่กิน มึงนั่งดิ ก็กูให้มึงนั่งเอา
อ่ะ
บอกยากว่ะมึงอ่ะมึงจิ้มดิมึงจิ้มดีๆดิ
นี่ถ้ามันเป็นน้ำพริกน้ำปลาร้านะ มันจะแบบ แซ่บมากแต่ว่าผมขี้เกียจนะครับผมเลยเอาอันนี้แบบนี้แทน
เดี๋ยววันหลังเราเขากิน
นี่ใส่
เอาเยอะกว่านี้ดิ
มันเค็ม กูได้แบบสูตรเค็ม
ก็มึงไรเออ ชอบเค็มๆเงี้ยเลยมันไม่เป็นโรคไอ้นั่นนะโรคอะไรวะ
แต่มันเป็นไตเด้
ไม่เป็นไรไตเอาออกก็ได้
ถ้ากระนุยดิ
เออมึงปิดกันหน่อยอะไร
มา นี่ บางทีอาจจะไม่แดงไม่สุดนะ
มึงใส่มาเยอะไง
เดี๋ยวมันเผ็ดนี่นะ โอ้คำใหญ่แท้วะ
โอ้โหไอ้มึงอะมึงกินหมดเลยเหรอ ไอ้สัตว์กูมึงกินครึ่งหนึ่ง มึงกินแล้วมึงกินเต็มที่เลยเหรอ หวาไหนนิดหนึ่งดิ สัตว์ได้กลิ่นถึงจมูกกูเลย แค่นี้พอ เนี่ยมึงต้องกินไปที่เขากินอย่างนี้นี่ เนี่ย เต็มคำอย่างนี้
เออ
มึงคิดได้ไงวะมึงใส่กอลิงวะ
มันนัว
เนี่ยดูครับ
มีกูคนเดียวแหละ
ลองกินอย่างนี้
เฮ้ยได้อยู่นะ คนละดีป่ะ เดี๋ยวเก็บมัน
อือหือ
ลูกมันใหญ่ไหมมันเจ้า
เพราะว่า
มา กัดแล้วก็ดูนะ
เออ
ยางมันก็เต็มเนี่ย
มึงรู้จักวิธีคายไหม ไอ้ห่า เอองั้นก็ได้ <laughs>
กินหน่อยเดียว
ดูยางเอามึงดูยางก่อนละ
มันไม่เยอะมันไม่มียางเฮ้ยเนี่ยพอดี กรอบเลยเนี่ย
เออเนี่ย
กรอบเลยทุกคน
เดี๋ยว อันนี้กรอบ
จิตใจเลยบอกว่าไม่กินนะฮะ บอกว่าไม่กินนิดเดียว
กรอบ
อันนี้กรอบกรอบจริงกรอบจริงกรอบจัง กรอบนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะ
อือหือ
อร่อย
โอ้ย
โอ้โหเสือ
เราซื้อกุ้ง
อ๋อเสือฟ้า
มาทำกินมา
เฮ้ย ผมมีวิธีเลยนะ
โอ้โห อร่อยนะครับเนี่ย
เดี๋ยว
ขนาดผมว่าผมไม่กินนะเนี่ยยังอร่อยเลย
เราจะ เล่นเกม
กินอะไรเงี้ย
กินมะม่วงเปล่าๆเนี่ยใครออกหน้าเปรี้ยวนี่ซวย อะไร
อือ
ไอ้น้ำมูกไหลกู เฮ้ยมันอร่อยไหมอร่อยอย่างนี้ทุกคน เรามาหากินดู สดไม่สดถ้าสดกว่านี้คงจะต้องกินคาภูมันนั่นแหละ
อืม ลองดูไหม
ไม่เอายัง อร่อยงอ
อร่อยเนาะ
กรอบ
เดี๋ยววันหลังผมจะละลายไอ้น้ำพริกปลาร้านะครับเพราะว่า <coughs> ถ้าได้ปลาร้ามาเนี่ย
วันนี้รีบไงหิวจัด
ถ้าได้ปลาร้ามาเนี่ยสุดยอด
ทำไม โอ้ไอ้แม็กกินดีนะอย่างนี้เนี่ย
อันนั้นไม่ต้องพูดถึงมัน
ไอ้แม็กกินดีฟองเปรี้ยวอ่ะ
อันนั้นมันไม่กินหรอกอันนั้นกินแต่อีแนน
กินกระนุยนะกินกระนุยแล้ว ผมลืมเพื่อนแล้ว ทิ้งเพื่อนไว้คนเดียวครับคลิปนี้ถ้าได้ดูนะแม็กก็เล่นจมนะฮะ ไม่มาหาเลยนะ
ฝากถึงมันด้วย
ใครมีเฟซมันทักไปบอกด้วยว่าคิดถึง
ลืม มันลืมพวกผมแล้ว
มันติด
มันลืมครับมันลืม
เนี่ย
ไม่อยากพูดถึงหรอกพูดถึงแล้วน้ำตาจะไหล
กินเสร็จครับตอนเย็นก็ตามระเบียบครับ ขี้แตกครับผม
กูบอกแล้วให้มึงกินพรุ่งนี้กินพรุ่งนี้มึงบอกไม่เชื่อพอแล้วกูเสียบตาแล้ว
นี่แหละ อือหือ
ว้าอร่อยไหม ยังอร่อยนะครับนี่ เนี่ย
อร่อย
มันใส่ข้าวคั่วด้วยเนี่ยเออข้าวคั่ว
อืม
คิดได้ไงวะ
อืม
คิดได้จังไงวะ เอามึงลองดิ ลองดิ
มาเอาทำได้มันเค็มไป
ลองดิ
มา
ลอง
ดูนะ เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบนะ
อร่อยไหม ปึงพริกกูชิบหาย
โอ้โหเฮีย
เอาสักลูกไหม
มันเป็นแบบว่า
เป็นไหม
มึงเคยกินผงโอวัลตินไหม
เออ
กัดปุ๊บแล้วมันฟืดเข้าไปเลยอ่ะ
เบื่อ ไป
ไอ้สัส
พอยัง
ลูกไป
เหนื่อยมึงเก็บลูกเท่านมโปรตีนนี่นะ
เนี่ยมัน
กัดกัด เออ เราต้องเรียนรู้เพราะว่ายาง
โอ้โห
มึงทั้งลูกเลยทั้งลูกเลย ตักพริกใส่มึงนี่แหละมึงเดี๋ยวมึงกัดมึงกัดให้มันมีรูเนี่ยกัดให้มันมีรูตรงเม็ดอะแล้วมึงเอาเม็ดออกแล้วมึงเอาน้ำเอาพริกใส่เลย เออนั่นแหละ
คืออะไร แป๊บนึงครับทุกคน ต้อง
มองอะไรล่ะเตือนได้
คว้านครับ คว้านไม่ออกก่อน กินแบบพิสดารครับ
เพราะว่ามันขม
โอ้แต่เนื้อมันหนามากเลยนะทุกคนมะม่วงอะไรปะเนี่ย
เอามะม่วงบ้านกูอย่างนี้แหละกูบอกแล้ว
เนื้อมันหนาจริงดู
เออเอา
ดูนะ
มึงอย่าไปทำอย่างนั้นสิ
อุ้ยไม่ใช่
เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย
มันกอกดินปืนอะ
เต็มเต็มเลย
คิดสภาพไทยนั่นไอ้นี่เนาะเป็นนั่นเนาะแล้วใส่อย่างนี้เนาะโอ้ร้องตายเลยว่า
แล้วก็ลิ้นเนาะ
ไม่ใช่โอ้โห คิดสภาพ เอาทุกคน เพื่อนมือหมดแล้วกู เนี่ย ผมจะส่งออกนอกนะฮะไปกินกับผมนะฮะ มาดู
เอาเลย
กูเสียววะเอากินแล้ว
ไอสัตว์ไม่ให้กูกินทำไมมึง
ไอ้เหี้ยมึงดูดิ
เอาเลยกัดบึ๊บเออนั่นแหละเต็มปาก เออ ความรู้สึกครับ
อืมแบบ
อร่อยไหม
อืม
เป็นไง เนี่ยกับน้ำพริก สุดยอด
มันไหลเลยเพื่อน
เป็นไงบ้าง
มันกินวาซาบิอ่ะไอ้สัส
โอ้โห เดี๋ยว เอา
โอ้ย มันฝาด เอ้ยดูถ้ากินคำนึงละไม่ต้องคำใหญ่ไปมันเคี้ยวยาก
อ่ะ พอแล้ว
เอาไปแล้วไม่ไหวแล้ว ก็เนี่ย
พอแล้วครับอิ่ม
พอแล้ว ก็ให้มากินน้ำมัวดูครับ ทำไหม ก็ กินเสร็จก็นะตามระเบียบมาทุกคน
อร่อย
ขี้แตก โอเคครับวันนี้ก็มา วันหยุดนะครับแล้วก็มาเล่นบ้านเจ๊แจม พอดีบ้านเจ๊แจมมีมะม่วง
มะม่วง นี่เต็มเลยครับนี่เต็มต้นเลยเห็นไหม
ใครอยากกินก็มาได้นะครับ
มาได้มาเลยมาเลย เยอะแยะเลย ไป
ไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
กดไลค์กดแชร์ด้วย นะจ๊ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไร บ้าๆให้ดู เนาะ
เดี๋ยวจะมากินแบบ เดี๋ยวจะเก็บไปที่คลองนะครับ ถ้าใครกินมะม่วงแล้วออกหน้าเปรี้ยวอ่ะ แล้วใครกินแล้วออกหน้าเปรี้ยวนะ โดดน้ำนะโอเคไหมมึงกับกูนี่แหละมึงเหลือ
สองคนนี้นะ
เอ้ย
<laughs> บ้าเฮ้ยทำงานไม่ได้
ได้โอเคครับคลิปหน้าถ้ามีโอกาสผมก็จะทำให้ดูนะ ถ้าว่างนะโอเคไปละบ๊ายบายของจริงเลยเนี่ยไปของจริงเลย